สวัสดีครับ ผมนายเอกลักษณ์จากกลุ่มไรนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอ tool ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Swagger นะครับผม ก่อนจะไปรู้จักตัว Swagger นะครับ เรามารู้จักกับตัว เอ พี ไอ ก่อนนะครับ เอ พี ไอ ย่อมาจาก Application Programming Interface นะครับ คือชุดกำหนดและเครื่องมือที่ช่วยให้โปรแกรมต่างๆ สามารถสื่อสารทำงานร่วมกันได้ โดยไม่ต้องรู้ถึงโค้ดภายในของกันและกันครับผม นักพัฒนาสามารถใช้ เอ พี ไอ เพื่อเข้าถึงข้อมูลหรือบริการต่างๆ และสร้างแอปพลิเคชันใหม่ได้โดยใช้ฟังก์ชันหรือบริการที่มีอยู่ใน เอ พี ไอ โดยไม่ต้องสร้างใหม่ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับผม การพัฒนาและการบริหารจัดการ เอ พี ไอ ส่วนใหญ่มักจะพบปัญหาในการเสียเวลาในการสื่อสารกันระหว่างทีมพัฒนาและทีมที่ใช้ เอ พี ไอ นะครับ ซึ่งอาจเกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความต้องการของ เอ พี ไอ นั้น หรือข้อผิดพลาดในการใช้งาน เอ พี ไอ ที่ไม่เหมาะสม การที่ข้อมูล เอ พี ไอ ไม่ชัดเจนและไม่เข้าใจง่าย อาจทำให้เกิดความสับสนและความผิดพลาดในการใช้งานครับ ซึ่งก็เลยมีตัว Swagger ขึ้นมาครับ คือเครื่องมือที่ช่วยในการออกแบบเอกสาร เอ พี ไอ อย่างมีประสิทธิภาพ มันช่วยในให้พัฒนาสามารถสร้าง เอ พี ไอ ได้อย่างรวดเร็ว และทำให้เอกสาร เอ พี ไอ เป็นไปตามมาตรฐาน นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือใน Swagger ที่ช่วยในการทดสอบ เอ พี ไอ และสร้างอินเทอร์เฟซสำหรับผู้ใช้ เพื่อใช้งาน เอ พี ไอ ที่มีประสิทธิภาพและสะดวกสบายขึ้น ดังนั้น Swagger เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ช่วยให้การพัฒนาและการใช้งาน เอ พี ไอ เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความเป็นระเบียบครับผม ต่อไปนะครับทำไมต้อง Swagger ข้อหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้าใจครับผม Swagger ช่วยให้ทีมพัฒนาและผู้ใช้งาน เอ พี ไอ เข้าใจได้ง่ายขึ้น ด้วยการสร้างเอกสาร เอ พี ไอ ที่ชัดเจน และเป็นเอกสารที่เป็นประโยชน์ทำให้ลดความซับซ้อนและข้อผิดพลาดในการใช้งานครับ สอง เพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนา Swagger ช่วยให้ทีมพัฒนาสามารถสร้าง เอ พี ไอ ได้ไวขึ้น ด้วยการใช้เครื่องมือต่างๆที่มีอยู่ใน Swagger เช่น Swagger Editor และ Swagger ยู ไอ ครับผม สาม นะครับ การทดสอบและการใช้งาน Swagger ช่วยให้ทีมทดสอบและการใช้งาน เอ พี ไอ ได้อย่างสะดวก ด้วยการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ พี ไอ และเครื่องมือสำหรับการทดสอบแบบอัตโนมัติครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สี่ การบริหารจัดการ Swagger ช่วยให้ทีมสามารถบริหารจัดการ เอ พี ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขึ้นด้วยเครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยในการเขียนเอกสาร เอ พี ไอ และตรวจสอบข้อมูลอย่างถูกต้องของ เอ พี ไอ ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของการ demo ครับผม
ครับผมต่อมาก็จะเป็นการ Demo Swagger นะครับ โดยใช้กับตัว Express นะครับ ก็ในตัวอย่างนี้นะครับก็คือจะเป็นตัว Backend ที่เขียนจาก Express นะครับ โดยการ มี สอง endpoint หลักๆนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของการดึงข้อมูล item ทั้งหมดนะครับ แล้วก็การเพิ่ม item ใหม่นะครับ โดยขั้นตอนในการนำ Swagger เข้ามาใช้นะครับ ในขั้นตอนแรกเราจะต้องทำการติดตั้งนะครับตัว Swagger นะครับ โดยขั้นตอนในการติดตั้งเราจะใช้คำสั่ง npm install นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโมดูลนะครับ ก็คือ Swagger ยู ไอ Express แล้วก็ Swagger เจ เอส Doc นะครับ สองตัวนี้ เมื่อทำการ install เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการ import เข้ามาในตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ และหลังจากที่เรา import เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการสร้าง Swagger option นะครับ ในการที่จะกำหนดค่าที่จะแสดงในหน้าต่างหน้าต่างของ Swagger นะครับ ก็จะมีพวก title นะครับ รวมถึงเวอร์ชันของ เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็ตัว description รวมถึงเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้ในการเรียก เอ พี ไอ นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟล์ที่จะเรียกใช้งานนะครับ ก็คือจะเป็น index dot เจ เอส ตัวนี้นะครับ เมื่อทำการสร้าง option เสร็จแล้วนะครับ ให้นำ option ดังกล่าวนะครับ มาทำการสร้างเป็น Swagger spec โดยใช้ Swagger เจ เอส Doc นะครับ โดยการใส่ option เข้าไปก็จะได้ Swagger spec ออกมานะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการเพิ่มหน้า เอ พี ไอ doc หรือว่าหน้า Swagger ของเรานะครับ โดยคำสั่งนี้นะครับ app dot use slash ตามด้วย endpoint ที่เราจะให้เป็นหน้า Swagger นะครับ แล้วก็ตามด้วย swagger ui serve นะครับ แล้วก็ swagger ui setup แล้วก็นำ Swagger spec ที่เราได้สร้างเมื่อกี้นะครับมาใส่ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผม เมื่อเราทำการสร้างหน้า Swagger เสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะฮะในส่วนของ endpoint ที่เราได้เขียนไว้ในตอนแรกนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของการดึงข้อมูลจาก item นะครับ แล้วก็การสร้าง item ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะต้องมีการเขียนตัว Swagger ให้ทำการอธิบายโค้ดดังกล่าวนะครับว่าตัวตัวเนี้ยตัว Swagger endpoint คืออะไร ดังตัวอย่างนี้ก็คือ slash items เติม s ใช่ไหมครับ บรรทัดนี้ก็เลยจะกลายเป็น endpoint ด้วยวิธีโปรโตคอลใด ตัวอย่างนี้ก็คือจะเป็น get protocol นะครับ เมื่อเรียก get เสร็จแล้วก็จะมีการสรุปว่าไอตัวฟังก์ชันตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น get all item หรือว่าดึง item ทั้งหมดแล้วก็ตอบเป็น JSON ออกไปนะครับ โดย response ที่เราจะตอบจะมีอยู่ทั้งหมด สอง สอง รูปแบบก็คือ หนึ่ง สองร้อย ก็คือเป็นการบอกว่า ตอบ item สำเร็จนะครับ ก็จะทำการส่ง JSON ออกไป แต่ถ้ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะเป็นตัว status code ห้าร้อย นะครับ ก็คือจะบอกว่ามันเกิดการ error ภายในเซิร์ฟเวอร์เกิดขึ้นนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับในการสร้าง item ใหม่นะครับ เหมือนกันครับ ตัวนี้เราโพสต์มาที่ endpoint เดียวกับด้านบนนะครับ item เติม s นะครับกำหนดเหมือนกัน แต่ว่าตัว H T T P protocol เราใช้เป็น post ก็กำหนดเป็น post นะครับ ตัวนี้ summary เหมือนเดิมครับ ก็คืออธิบายว่าฟังก์ชันนี้ทำอะไร ตัวอย่างก็คือจะเป็นการเพิ่ม item ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดตัว request body ว่าเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชัน JSON นะครับ โดยมี schema ก็คือจะเป็นตัว object นะครับ object นะครับ โดยมี property ก็คือจะมี name ซึ่งเป็น type string นะครับ เข้ามาใน request body ตัวนี้นะครับ response ก็มีเหมือนเดิมครับ status สองร้อย แล้วก็ ห้าร้อย นะครับ เมื่อเรากำหนดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัว Swagger ก็จะทำการสร้างหน้า document ให้กับเราโดยอัตโนมัตินะครับ โดยข้อมูลในส่วนหัวตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ option ที่เราได้กำหนดไว้ตอนแรกนะครับ รวมถึงเซิร์ฟเวอร์ที่จะใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็คือจะมีในส่วนของอการกำหนดตรงนี้ครับ annotation ของ Swagger นะครับ ในแต่ละฟังก์ชันนะครับ ก็จะมาขึ้นในนี้ ในส่วนของ get นะครับ ในการที่เราจะใช้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ อย่างเช่นตัว item slash endpoint slash item ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น get all item อันนี้ก็จะมีรายการบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันมี parameter จะมี parameter อะไรนะครับ หรือว่าตัว response มี code error หรือว่า code success กี่แบบนะครับ ก็เราสามารถที่จะกด try it out เพื่อที่จะลองเรียกใช้ เอ พี ไอ endpoint เส้นดังกล่าวได้นะครับ กด execute ครับ ตัวนี้ก็จะมีการบอกตัว response body ที่ทาง backend return ออกมานะครับ รวมถึงตัว response header ที่สำคัญนะครับ ให้กับ front end ในการที่จะนำไปใช้ต่อได้อีกนะครับ รวมถึงจะมีขั้นตอนในการที่จะเรียก เอ พี ไอ ผ่านทาง Terminal ก็ได้นะครับ ใช้คำสั่ง curl ลบ x โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของ get แล้วก็ต่อมาในส่วนของ post นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการกำหนดตัว request body นะครับ ว่าเป็น type แบบใดนะครับผมสักครู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรันใหม่ พอดีเมื่อกี้ผมแก้ type โอเคครับ อ่ะ อันนี้ request body ที่เราจะต้องอส่งไปให้กับตัว endpoint ในการที่จะเพิ่ม item นั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบใดนะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะลองก็ให้ทำการกด try it out นะครับ ก็จะมีขึ้นเป็นโครงสร้างของ object ที่เราจะต้องส่งให้กับ เอ พี ไอ เส้นนั้นๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เมื่อเรากด execute นะครับผมก็จะหน้าตาคล้ายๆกับ get ด้านบนนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของ response body ที่ออกมานะครับ ว่า item เราได้ถูกเพิ่มไปแล้วนะครับ รวมถึง response header ที่จำเป็นนะครับ ก็สำหรับการ demo Swagger ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ต่อมาจะเป็นข้อดีและข้อเสียของ Swagger นะครับ โดยข้อดีของ Swagger นะครับ หนึ่ง ช่วยในการสร้างเอกสารที่ชัดเจนและเข้าใจง่ายสำหรับผู้ใช้ เอ พี ไอ นะครับ ทั้งในลูกค้าและทีมพัฒนาครับผม สอง มีเครื่องมือที่ช่วยในการทดสอบ เอ พี ไอ ได้ทันทีผ่านหน้าเว็บ Swagger ครับ สาม Swagger สามารถสร้างรหัสผลลัพธ์ เอ พี ไอ ได้อัตโนมัติครับผม สี่ Swagger มีเครื่องมือที่ช่วยในการติดตามและวิเคราะห์ข้อมูล เอ พี ไอ นะครับ เพื่อให้ใช้ในการปรับปรุงให้เหมาะสมกับความต้องการครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนข้อเสียของ Swagger นะครับ หนึ่ง นะครับ การบำรุงรักษาและอัปเดต Swagger อยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับผม สอง การใช้งาน Swagger กับเวอร์ชันที่ต่างกันนะครับ อาจเกิดปัญหาด้านการเข้ากันได้ระหว่าง เอ พี ไอ ครับผม สาม การกำหนดค่า Swagger บางครั้งอาจมีความซับซ้อนและใช้เวลาในการตั้งค่าครับ สี่ การใช้ Swagger บางครั้งอาจทำให้โปรเจกต์มีความซับซ้อนมากขึ้น ทำให้ยากต่อการบริหารและการจัดการในระยะยาวครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของสรุปผลนะครับ Swagger นะครับ เป็นเครื่องมือและเฟรมเวิร์กที่มีประสิทธิภาพสำหรับการออกแบบและเอกสารและการทดสอบ เอ พี ไอ นะครับ ช่วยให้นักพัฒนาสามารถสร้าง เอ พี ไอ ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับ โดยให้เครื่องมือสำหรับการสร้างเอกสาร เอ พี ไอ ที่ชัดเจนและได้มาตรฐานครับ นอกจากนี้ Swagger ยังรวมคุณสมบัติสำหรับการทดสอบ เอ พี ไอ และสร้างอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายนะครับสำหรับการทำงาน เอ พี ไอ โดยข้อเสียจะมีในส่วนของการเรียนรู้และการบำรุงรักษา Swagger ครับ โดยรวมครับ Swagger ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการทำงานในกระบวนการของ เอ พี ไอ เป็นอย่างมากครับผม และนี่ก็เป็นเอกสารที่เราใช้ในการอ้างอิงครับ และนี่ก็คือสมาชิกทั้งหมดภายในกลุ่มครับผม กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ